Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี VTEC ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันแปด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ขับดีมาก ๆ เลย แม็กลายสวยติดฟิล์มดำเรียบร้อยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่ง หกพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีที่วางสัมภาระสองช่อง สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยค่ะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีได้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ